เปิดตัวอย่างเป็นทางการ BELLUXI ผลิตภัณฑ์กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนระดับพรีเมียมจากประเทศเกาหลี ที่ตอบโจทย์เพื่อผิวสวยทุกมิติ มั่นใจได้ทุกองศา บริษัท เลท อิท บิวตี้ จำกัด หนึ่งในบริษัทนำเข้าและจัดจำหน่ายยา เครื่องสำอาง และเครื่องมือแพทย์ คุณภาพอันดับหนึ่ง กับการจัดงานเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของ BELLUXI ผลิตภัณฑ์คอลลาเจน สติมูเลเตอร์ พี ซี แอล ในรูปแบบ Fully Liquid Technology ตัวใหม่ล่าสุดที่โดดเด่น ซี พี อาร์ Effect ด้านการฟื้นฟูผิวอย่างธรรมชาติ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ ฟื้นฟูริ้วรอยร่องลึกและตื้น คืนความยืดหยุ่น รูขุมขนกระชับ เผยผิวกระจ่างใส เรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์อย่างมีชีวิตชีวา โดยจะมีงาน Grand Opening BELLUXI Ring The BELLUXI Day อย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ชันดราบอลรูม สยามเคมปินสกี้โฮเทล ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติในแวดวงความงามและอุตสาหกรรมความงาม โดยมีคุณแมทธิว ดีน พิธีกรมากความสามารถ เป็นพิธีกรหลักในการดำเนินการเปิดตัว BELLUXI ในครั้งนี้
สวัสดีค่ะ
พูดถึง พูดถึงการจัดงานในวันนี้หน่อยค่ะกับแบรนด์
อ๋อ พูดถึงการจัดงานก็คือว่าอ่าวันนี้ค่ะก็คือเป็นงาน Grand Opening ค่ะที่มีการเปิดตัวของผลิตภัณฑ์ BELLUXI นะคะซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่จากประเทศเกาหลีค่ะที่อ่าเป็นการเป็นอ่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่กระตุ้นคอลลาเจนตัวใหม่ค่ะเป็นอ่า Poly พี ซี แอล ค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์ BELLUXI ค่ะก็คือเป็นตัวที่อ่าเป็นสารกระตุ้นคอลลาเจนประกอบไปด้วย พี ซี แอล ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราจะนำมาเพื่อที่จะมาให้ความรู้และก็อ่าเปิดเผยให้ในวันนี้ค่ะก็เป็นงาน
ค่ะ
Grand Opening ของวันนี้
คุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยยังไงบ้าง่
เอ อคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ค่ะก็คือจะเป็นตัวอ่าเป็นตัวที่กระตุ้นคอลลาเจนแบบลักษณะของธรรมชาติค่ะก็คือเป็นลักษณะของ Stimulator ค่ะก็คือในเรื่องของผิวพรรณที่อ่าผิวหมองคล้ำแล้วก็ช่วยในเรื่องของกระชับริ้วรอยอย่างเงี้ยค่ะให้ อ่าผิวกระจ่างใสเรียนเนียบขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ
เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย
ก็เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ จริงๆทางแพทย์เขาแนะนำว่าให้มีการใช้อ่าในหนึ่งปีก็แนะนำว่าให้มีการฉีดทั้งหมดสามครั้งแต่ว่าเว้นระยะในการฉีดอ่าหนึ่งถึงสองเดือนต่อหนึ่งครั้งค่ะก็ผิวก็จะเริ่มมีการใสขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยแล้วก็อาจจะเรียบเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ
เหมาะกับกลุ่มคนที่มีปัญหาผิวหน้า
จริงๆแล้วเหมาะมากกับในปัญหาของประเทศไทยเพราะว่าส่วนใหญ่ในประเทศไทยเราเนี่ยค่ะก็จะมีปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำเพราะฉะนั้นแล้วก็คือว่าเป็นการตอบโจทย์อย่างมากค่ะสำหรับการเปิดเผยของผลิตผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
ให้คุณปาคุณปาคุณสองพูดถึง
Yeah. Yeah.
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
음, 어, 이 제품에 대해서 설명을 해달라고.
어, 전 세계 여기 그 질문 여기 자체 없지.
네, 없어 요.
어. 이게 전 세계에서 처음으로 성공한 liquid 피씨엘이에요. 그래서 이 liquid 피씨엘 제품은 전 세계에서 액상화돼 있는 skin booster는 이 BELLUXI하고 같은 브랜드인 그 한 종류의 제품밖에 없어요.
แปลได้เลย
네. เอ่อเป็น บี ซี แอล
ค่ะ
เป็นคอลลาเจน biostimulator มีความเข้มข้นสูงถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนได้อย่างเป็นธรรมชาติ
응?
ค่ะ
คาดหวังยังไง
ก็
ความคาดหวัง
กับ
กับ
ครั้งนี้ค่ะ
อ๋อความคาดหวังก็คือว่าเอ่อตอนนี้ด้วยความที่ตลาดความงามของประเทศไทยค่ะก็กำลังมาแรงแล้วก็ตัวตัวทางของผลิตภัณฑ์แล้วก็บริษัทเองก็คาดหวังว่าเอ่อเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพระดับพรีเมียมจะทำให้อ่าเราคิดว่าเราน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของปัญหาความผิวของผิวในประเทศไทยแล้วก็คิดว่าเอ่ออยากจะให้ทุกท่านได้ลองสัมผัสกับอ่า
안 되면 이유랑 바 꿔.
BELLUXI ดูค่ะให้โอกาสแบรนด์น้องใหม่
ค่ะ
ค่ะทางคุณปามาร่วม
นะคะ ค่ะ
สักครู่สักครู่สักครู่
응?
โอเค อ่ะทางคุณ
มาร่วมมือครั้งเนี้ยค่ะคาดหวังยังไงบ้างคะ
ความคาดหวังค่ะ
ความคาดหวัง 어, 오 는 그 우, 우리 행사는 뭔가 기대감은 뭔인지 물어봤어요.
음.
물어봤어 요.
어, 우리 행사의 기대감은 어, 이 일단 저희 회사를 태국 시장, 태국의 닥터분들한테 알리기 위한 행사입니다. 그리고 저희 회사가 이제 그 태국에 허가받아 판매하는 이 liquid 피씨엘 자체를 홍보하기 위한 행사입니다.
ค่ะก็ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็คืออย่างแรกเลยนะคะก็คืออยากเปิดอ่าเป็นที่รู้จักให้มากขึ้นในตลาดแวดวง beauty ประเทศไทยนะคะแล้วก็อยากให้ที่จริงแล้วอะค่ะมันอาจจะมีหลายๆตัวเนาะที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจให้กับผลิตผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะตัว BELLUXI เนี่ยค่ะเราพยายามแล้วก็ทำงานวิจัยกันมาอย่างยาวนานนะคะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็ตอบโจทย์ปัญหาผิวของคนไทยมากที่สุดค่ะ
สุดท้ายค่ะให้ฝากถึง BELLUXI หน่อยผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
네, BELLUXI에 대해는 얘기해 보세요.
음.
뭔가 우리가 뭐 필요한 여기 태국에서는 뭐 생긴지 뭐 기, 어떤 어 뭔가 얘기하고 싶은 말 우리 회사에 대해 우리 물품에 대해
어, 우리 회사에 대해서 어,
이 이런 거 이런 거요.
오 케 이, 오 케이, 오 케이.
이런 거 소 개 이런
음,
이런 네.
아, 이제 새로운 피부에 개선된, 그러니까 콜라겐이 새로 생성된 피부에 개선된 거를 좀 원하시는 소비자분이 계시다면, 환자분이 계시다면 저희 BELLUXI 제품을 꼭 한번 사용해 보라고 권해드리고 싶습니다.
네. ก็เอ่อตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็คือเป็นผอย่างที่เคยที่พูดไปแล้วนะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนกระตุ้นคอลลาเจนนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการสร้างความยืดหยุ่นให้กับผิวหน้าของเราด้วยนะคะอยากเชิญชวนทุกท่านนะคะที่สนใจอยากเอ่อดูแลผิวหน้านะคะเอ่อให้มาให้ลองมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่กับตัว BELLUXI นะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะตัว BELLUXI ของเรานะคะได้รับ ใบอนุญาตอย.ในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นหากสนใจหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค บี เอช แคร์ ดอท คอม นะคะหรือ let it beauty let it beauty th dot com นะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะได้รับการสนับสนุนจากทุกท่านคนไทยทุกท่านแล้วก็คุณหมอทุกท่านค่ะ
สุดท้ายให้คุณน้องฝาก
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะทางอ่าสื่อมวลชนและก็แขกผู้มีเกียรติทุกคนค่ะที่จะมาที่มาร่วมงานในการ Grand Opening ของเราวันนี้ค่ะก็อ่าขอฝาก BELLUXI นะคะอ่านวัตกรรมผิวใหม่ล่าสุดของเกาหลีนะคะให้อยู่ในอ้อมอกของอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ อ่าถ่ายรูปอินเสิร์ต
เดี๋ยวมองกลาง
아, 사진 찍어야 해요.